ก็ขอจุงกะสวัสดีคุณผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านสายบุญนะครับ ขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวนะครับ เพจขุมทรัพย์พญานาคแอดมินทิศพันธ์นะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาเอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่สรวงนะครับ สาธุเด้อหลวงปู่สรวงนะครับ หลวงปู่สรวงองค์นี้นะครับ เป็นหลวงปู่สรวงนะครับ เขาเรียกว่า มีกูแล้วไม่จนนะครับ ไม่อดไม่อยากหลวงปู่สรวงนะครับ ท่านตักข้าวนะครับ เราก็จะพา FC ทุกท่านนะครับ มาดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่สรวง จะเอาน้ำมนต์ไปให้ FC ที่ขอมานานแล้วนะครับ แต่แอดมัวแต่วุ่นๆ อยู่ยังไม่มาสักที วันนี้จะไปบูชาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่สรวงครับผม จะพาไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กับพระอาจารย์นะครับ ในถ้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระอาจารย์เห็นว่าเวลาวันพระจะขึ้นไหมพระอาจารย์เนี่ย
ฮะ
เวลาวันพระน้ำจะขึ้นเยอะใช่ไหมครับที่นี่
แล้วแต่
แล้วแต่นะครับ อ่ะ มืดนิดนึงเด้อ FC นะครับ
ถ้าจุดธูปให้ไฟแช็กอยู่นี่เด้อโยม
จุดธูปตรงไหนอาจารย์ ตรง
นี่ถ้าจุดเนี้ย
จุดตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่
จุดนี้ เมื่อวานมีโยมมาจุดได้สองคน
ครับ เดี๋ยวขออนุญาต โอ้ มืดนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่สรวงนะครับ มืดนิดนึง FC นะครับ เดี๋ยวขอ สาธุ สาธุ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำนะครับ ครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ จะเอาน้ำไปถวายหลวงปู่นะครับ เป็นถ้ำพญานาคนะครับ เป็นถ้ำ FC ดูนะครับ เผื่อมองเห็นตัวเลขกันชัดๆ จะมืดนิดนึงนะครับ
อันนี้น้ำมนต์อยู่ตรงนี้ ถ้าจะพรมน้ำมนต์ก็พรมน้ำมนต์
โอ้ พระอาจารย์ เวลาพรมน้ำมนต์ก็จะพรมน้ำมนต์อยู่นี่นะ ครับ ก็มีพระอาจารย์พรมน้ำมนต์อยู่นะครับ FC นะครับ อยู่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เลยนะครับ
ประวัติความเป็นมาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สักหน่อย
โอ้ น้ำขึ้นเยอะนะครับ FC เต็มเลยครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ เห็นทราบข่าวว่ามีทีมงานเห็นเลขอยู่ในต้นไม้ อยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ว่าเลขอะไร เราพาไปดู FC ไปดูตัวเลขกันนะครับ เห็นเลขสองตัวอยู่ข้างในนะครับ มีไม่รู้เลขอะไร เดี๋ยวแอดจะพา FC ไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยว่ามีเลขอยู่ตรงต้นไม้นะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ อยู่ข้างๆ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเลขอะไร แล้วไปเอาน้ำมนต์ด้วยกันครับ FC ครับ เข้าไปเลยครับผม ครับ ใน FC เห็นบอกว่าเห็น 63
ขาวๆ นะทุกคน ซึ่งผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะไม่เห็นนะ
นี่เนาะ
ตัวเห็นไม่เหมือน
เห็นเลข 3 ใช่ไหม
คือว่าในกล้อง
เป็น 38 นะ
โอ้ ซูม FC ก็ว่าเห็นเลขกันนะครับ
เห็นไหมทุกท่าน
ให้ผมซูมมาตรงนี้ดีกว่า
นะครับ FC เห็น 6 เออ 6 เหมือนยันต์ด้วยนี่
เห็นกันทุกคน
เนาะ ตัวเลขเหมือนเลขยันต์นั่นเนี่ย
63 ค่ะ
FC เป็น 6 ชัดมาก 63
ดูด้วยค่ะ ไอ้
ถ้าดูมุมนี้มันจะเป็น 38 นะทุกคน
มันมองได้หลายเลขเนาะ
เห็นไหม แต่ว่า 3 นี่คือชัดเลยนะ
ชัดเลย
ครับ
นี่กล้องของกัปตันชัดมาก อ๋อ ต่อกัน
ซูมไม่เห็น
เลข 63 นะคะ เห็น อันนี้เป็นที่ไหนนะ บ่อศักดิ์สิทธิ์เนาะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่สรวง
นะครับผมก็
วัดอะไรเนาะ วัด
6 6
วัดป่าพลานเพชรนะคะเนาะ วัดป่าพลาน
เห็น FC เห็นใครเห็นเลขนะครับ ว่า 63 ชัด
ไหนบ้างนะ คอมเมนต์เนาะ
หลวงปู่ก็อยู่ค่ะ เลขชัดมากนะคะ ชัดมาก
ด้านบนเนาะ ด้านบน
ตัวนี้ใช่ไหมน้องไอซ์ใช่ไหม
ด้านล่าง
แม่นบ่
ไหน
นี่เห็นบ่
ซูมไม่ดีค่ะ
นี่เนาะ
ซูมเอากับ
ตา
ซูมเอากับน้องไอซ์
แต่ว่า 3 นี่คือเด่นเลย 3
มองไม่เห็นเลย
อยู่ข้างหลัง
ไม่ชัดเนาะ
ถ้าดูมุมนี้มันจะเป็นคล้ายๆ 4 หรือเปล่า
บาง
บางคนก็ดูเป็น 3 เลขนะครับ ให้กับพี่น้อง FC ทางบ้านนะครับ ได้รับชมกัน ซึ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ใครเห็นเป็นตัวอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาเนาะ
เห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์มา แต่น้องไอซ์ชัด ดูผ่านกล้องสิ
เห็นไหม
ในชี้นะน้องไอซ์ชี้ดูสิ ตัวไหนนะ
สามนี่ค่ะ 3 เนี่ย
3 เนาะ
ตรงนี้เลย ว่าตาบางคนอาจจะ
เห็นอะไร 3
36 หรือเปล่า
36 เดี๋ยวขอดูในนั้นที่เห็นมันกล้องไม่ค่อยชัดนะครับ
มืดแล้ว ซูมไม่ค่อยได้
มันมืด ซูมแล้วมันแตกเลย ทุกคนดูนะครับ ทุกคนดูนะครับ เลขนะครับ ใครเห็นอะไรว่า 63 นะครับ แต่ว่าใครเห็นตัวอะไรก็แคปหน้าจอไปดูเองเด้อครับ แคปหน้าจอขยาย เพราะเราซูมเสร็จแล้วมันจะไม่เห็นไม่ชัด มันมืดนะ ในส่วนตัวเลขเราก็ได้แล้ว FC นะครับ 63 นะครับ ประมาณ 63 เด้อทุกคนทุกท่านนะครับ 63 36 นะครับ เดี๋ยวให้ดู
ติดกันมาเลยนะคะ 6336 นะคะ อันนี้ก็คือมองเห็นนะคะ ที่ต้นไม้นะคะ ที่มีองค์หลวงปู่สวงยืนอยู่ด้านล่างนะคะ FC คะ
ขนลุก FC เอ้ย
ชัดมากเลย เป็นสีขาวเนาะ เนี่ย ถ้าซูมมาเยอะขนาดนี้มันจะเป็นเส้นๆ ใช่ มันจะแตกนะคะ มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เป็นบางกล้องนะคะ
ดีนะครับ สำรวจดูเพื่อใครเห็นตัวเลขนะครับ เหมือนกับตัวเลขจริงนะ ขาวๆ เนาะ
ใช่
เป็นยันต์นะ มัน
เป็นน้ำที่ซึม
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลวงปู่สรวงเหมือนกันครับ FC ทุกคนนะครับ ทุกท่านนะครับ นี่ก็จะมีว่าวหลวงปู่สรวงเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นว่าวถวายหลวงปู่
หลวงปู่สรวงตรงนี้นะครับทุกคน
สาธุ
อยู่ที่มุมถ้ำด้านนี้
ถ้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็ทำได้สวยงามนะ ถ้าทำเสร็จก็จะเป็น อันนี้ก็เริ่มเสร็จแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ฉลอง ยังไม่ได้ทำพิธีฉลองใหญ่นะครับ น่าจะรออาจารย์สมเพชรนะครับ ถ้าท่านได้เข้ามาในพระพุทธศาสนาอีก น่าจะมีการได้ฉลองชุดใหญ่นะครับ บวงสรวงชุดใหญ่นะครับ ของถ้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ น่าจะรอวันและเวลา รอฤกษ์รอยามเนี่ยครับ ครับ ทุกท่านนะครับ สาธุ สาธุ ถ่ายให้ดูถ้ำนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ก็มาเที่ยวมาชมมาเอาน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้เด้อ FC นะ ใครว่างเว้นมา มาได้นะ วัดป่าพลาญเพชร อยู่นะครับ ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ น้ำขึ้นเยอะเลยครับ
ใสมากๆ เลยค่ะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ พี่ ตรงนี้นี่เขาเอาไปรักษาคนบ่น้ำ
ก็แล้วแต่ถ้าไม่สบายก็อาจจะหายอธิษฐานจิตเอานะครับ เพราะหลวงปู่ เป็นบ่อน้ำที่หลวงปู่สรวงเคยลงอาบตั้งแต่ท่านยังไม่ละสังขารนะ เป็นบ่อน้ำที่หลวงปู่แอบซ่อนไว้ที่ใครเพิ่งหาเจอนะ
ค่ะ
แต่ก่อนเคยรักษาคนหาย
อ๋อ แต่ก่อนยังไม่มีคนรู้บ่
ไม่มีคนรู้นะครับ ครับ เป็นบ่อน้ำที่
เอาไว้รักษาคนเนาะค่ะ ไปอาบไปกินก็เป็นไข้เป็นหนาวก็หาย เจ็บหายไข้หายป่วยเนาะค่ะ
ก็เป็นโรคไสยศาสตร์ โดนของบ้างอะไรบ้าง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
ครับ สาธุ